ยินดีต้อนรับสู่เจาะประเด็นนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงเลยว่าเรื่องใกล้ตัวอย่างอาหารเนี่ยกำลังจะกลายเป็นเกมการเมืองระดับโลกที่ดุเดือดมากๆ
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่คนดู แต่กำลังถูกดึงเข้าไปอยู่ใจกลางเกมนี้ ในบทบาทใหม่ที่ต้องบอกว่าทรงพลังกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
ครับ คือในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างมันเปราะบางมาก ไม่ว่าจะโรคระบาด สงคราม หรือว่า supply chain ที่มันติดขัดไปหมดเนี่ย อาหารมันได้กลายสภาพเป็นอำนาจรูปแบบใหม่ไปแล้ว
อืม
ใครที่กุมความมั่นคงทางอาหารได้ ก็เหมือนมีไพ่เหนือกว่าคนอื่นในการต่อรองบนเวทีโลก ซึ่งนี่แหละครับคือจุดที่เราจะมาดูกันว่า จู่ๆประเทศไทยเราก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในเกมนี้ได้ยังไง
แล้วมันมีโอกาสและความท้าทายอะไรรอเราอยู่บ้าง เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลย คือเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดตุ้มเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ
แต่มันเป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากการที่ไทยเริ่มเดินเกมเจรจาการค้าเกษตรกับหลายประเทศพร้อมๆกัน แต่จุดที่ทำให้มหาอำนาจอย่างสหรัฐต้องหันขวับมามองเราเลยก็คือ
ดีลใหญ่2ดีล
ใช่ค่ะ ดีลกับสิงคโปร์แล้วก็ซาอุดิอาระเบีย มันเปลี่ยนมุมมองที่วอชิงตันมีต่อเราไปเลย
ถูกต้องครับ คือจากเดิมที่เขามองเราเป็นแค่พันธมิตรที่ค่อนข้างจะเชื่อฟังในภูมิภาคนี้ จู่ๆการเคลื่อนไหวของเรามันทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ ไทยกำลังจะกลายเป็นผู้เล่นอิสระหรือเปล่า
โห
สิ่งที่น่าสนใจคือเหตุผลที่สหรัฐกังวลเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขการส่งออกข้าว แต่มันคือสถานะใหม่ของไทยที่กำลังก่อตัวขึ้น
สถานะใหม่ที่ว่านี่คืออะไรคะ
คือวอชิงตันมองว่าไทยกำลังเปลี่ยนจากผู้ผลิตที่ผลิตของได้เยอะๆ มาเป็นผู้เชื่อมตลาด และอาจจะกลายเป็นผู้กำหนดเกมด้านอาหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สหรัฐไม่อยากเสียอิทธิพลไปเลย
ใช่เลยครับ เขาไม่อยากเสียไปเด็ดขาด
มันก็เลย make sense ที่เราเริ่มเห็นข่าวว่าสหรัฐเข้มงวดกับสินค้าไทยมากขึ้น มีการตรวจสอบมาตรฐานที่จุกจิกขึ้น
ครับ มีกำแพงภาษีสินค้าเกษตรบางตัวด้วย
แล้วก็หันไปสนับสนุนประเทศคู่แข่งของเราอย่างเวียดนามหรืออินเดีย เพื่อถ่วงดุลอำนาจ
ภาพนั้นเลยครับ คือสหรัฐกำลังกังวลว่าไทยกำลังสร้างเครือข่ายพันธมิตรด้านอาหารที่แบบว่าสหรัฐอาจจะเข้าไม่ถึง โดยเฉพาะเมื่อเราไปจับมือกับสิงคโปร์
ซึ่งเป็นคู่ค้าสำคัญของสหรัฐ
ใช่ครับ แล้วก็ยังไปฟื้นความสัมพันธ์กับซาอุดีอาระเบีย ซึ่งเป็นพันธมิตรด้านพลังงานของเขาอีก มันเหมือนไทยกำลังดึงพันธมิตรของอเมริกาจากสองฝั่งทวีปมาเจอกันด้วยเรื่องอาหาร
อ๋อ มันอาจจะนำไปสู่โครงสร้างอำนาจใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งพาระบบเดิมๆที่สหรัฐเป็นผู้นำอีกต่อไป
นั่นคือสิ่งที่เขากลัวที่สุดครับ
ค่ะ ตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลย งั้นเราลองมาดูดีลสำคัญที่ว่าเนียงว่ายังไงกันบ้าง เริ่มจากสิงคโปร์ก่อนเลย ประเทศที่ร่ำรวยมาก แต่แทบจะไม่มีพื้นที่เพาะปลูกเลย
ใช่ครับ
การที่สิงคโปร์เลือกลงนามความร่วมมือด้านอาหารกับไทยในระดับรัฐบาลต่อรัฐบาลหรือ G2G เนี่ย มันมีความหมายยังไงคะ
มันคือการยกระดับเราจากแค่ผู้ขายให้กลายเป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงทางอาหารเลยครับ
โห
ความร่วมมือนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่การซื้อขายข้าว แต่มันขยายไปถึงการร่วมกันพัฒนาคลังสำรองอาหารในภูมิภาค
แล้วก็มีเรื่องระบบขนส่งที่เรียกว่า cold chain ด้วยใช่ไหมคะ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ คือการพัฒนาระบบขนส่งแบบควบคุมอุณหภูมิหรือ cold chain เนี่ย มันคือตัวเปลี่ยนเกมเลยนะ มันช่วยให้เราเชื่อมไทยเข้ากับตลาดพรีเมียมของสิงคโปร์ได้
อ๋อ คือไม่ใช่แค่ขายข้าวแล้ว แต่เป็นพวกของสดของมีราคาสูงขึ้น
ใช่ครับ นี่คือการสร้างสายโซ่ความมั่นคงทางอาหารแห่งใหม่เลย
ในขณะเดียวกันซาอุดิอาระเบียที่กำลังเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ก็ต้องการสร้างความมั่นคงทางอาหารระยะยาวเหมือนกัน
ครับ นโยบาย Vision 2020 ของเขาชัดเจนมาก
แล้วไทยก็กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญทำให้ความสัมพันธ์ไทยซาอุ มันก้าวไปสู่การผูกพันเชิงยุทธศาสตร์ด้านอาหาร ไม่ใช่แค่เรื่องท่องเที่ยวหรือแรงงานเหมือนเมื่อก่อน
การที่สองประเทศมหาเศรษฐีนี้เลือกไทยในเวลาไล่เลี่ยกัน มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากครับว่า โลกกำลังมองไทยในฐานะศูนย์กลางด้านอาหารที่น่าเชื่อถือ
ทั้งในแง่คุณภาพ
และเสถียรภาพทางการเมืองที่นิ่งขึ้นกว่าในอดีตทำให้ไทยกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เชื่อมทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และตะวันออกกลางเข้าไว้ด้วยกัน
แล้วพอดีลเหล่านี้ถูกเปิดเผยมันก็สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วเลยใช่ไหมคะ ประเทศอื่นๆ เริ่มหันมามองไทยทันที
แน่นอนครับ มหาศาลเลย ประเทศที่พึ่งพาการนำเข้าอาหารสูงอย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ ก็เริ่มหันมาเจรจากับไทยมากขึ้น
อืม
ในขณะที่คู่แข่งสำคัญของเราอย่างเวียดนาม
อันนี้น่าสนใจค่ะ
เขาก็ต้องเร่งเกมของตัวเองเพื่อไม่ให้เสียตลาดไป คือมันเปลี่ยนจากการแข่งขันด้านปริมาณ ไปสู่การแข่งขันด้านคุณภาพและความน่าเชื่อถือ
ซึ่งเป็นสนามที่ไทยมีความได้เปรียบอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือบทบาทของไทย มันไม่ได้ถูกกำหนดจากกลไกตลาดเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่ถูกกำหนดจากแรงดึงดูดของประเทศรอบข้าง ที่ต้องการพันธมิตรด้านอาหารที่ไว้ใจได้
เหมือนเราถูกผลักให้ขึ้นไปนั่งบนโต๊ะเจรจาที่ใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ มีเดิมพันที่สูงขึ้น และมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นด้วย
ฟังดูแล้วเหมือนเรากำลังยืนอยู่บนโอกาสครั้งประวัติศาสตร์เลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มาพร้อมกับความท้าทายที่ใหญ่หลวงมากๆเลย
ใช่เลยครับ
งั้นสรุปแล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไรคะสำหรับอนาคตของประเทศไทย
เราสามารถมองผลกระทบระยะยาวได้ 3 ด้านหลักๆ เลยครับ ด้านแรกคือด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
ข้อดีคือไทยจะมีอำนาจต่อรองสูงขึ้น แต่เราก็ต้องรับมือกับความผันผวนของราคาอาหารโลกที่รุนแรงขึ้น และที่สำคัญคือ เราจะกลายเป็นเป้าทันทีหากเกิดปัญหาเรื่องอุปทาน
หมายความว่าถ้าเกิดภัยแล้งน้ำท่วม ผลผลิตเรามีปัญหา ผลกระทบมันจะไม่ใช่แค่เรื่องในประเทศอีกต่อไปแล้ว แล้วด้านที่สองล่ะคะ
ด้านที่ 2 คือด้านความมั่นคงครับ การเป็นผู้เล่นหลักด้านอาหารทำให้ไทยตกเป็นเป้าหมายทางการเมืองได้ง่ายขึ้นมาก
เป้าหมายทางการเมืองนี่เป็นแบบไหนคะ
ก็อาจจะเป็นแรงกดดันจากคู่แข่ง การล็อบบี้ของมหาอำนาจ หรือแม้แต่ข่าวปลอมเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือ
อ๋อ
ลองนึกภาพว่าอยู่ๆ ก็มีข่าวว่าสินค้าเกษตรไทยปนเปื้อนออกมาพอดี ตอนที่เรากำลังจะเซ็นสัญญาใหญ่ เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นครับ
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วด้านสุดท้ายที่บอกว่าท้าทายที่สุดล่ะคะ
คือด้านภูมิรัฐศาสตร์ครับ นี่คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลย คือการรักษาสมดุลความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐ จีน อาเซียน แล้วก็กลุ่มตะวันออกกลาง
คือต้องเดินบนเส้นลวดเลยใช่ไหมคะ เอนไปทางใดทางหนึ่งมากไปก็ไม่ได้
ใช่ครับ ถ้าเราเอนไปทางจีนมากเกินไป ก็อาจจะเจอกำแพงภาษีจากฝั่งสหรัฐ แต่ถ้าใกล้ชิดกับสหรัฐมากไป ก็อาจจะกระทบตลาดส่งออกผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดของเราในจีน
โห
ทุกการเคลื่อนไหวจะถูกจับจ้องและตีความ มันเป็นเกมที่ต้องเล่นอย่างฉลาดและระมัดระวังที่สุดครับ
เรียกได้ว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบที่สุดจริง ๆ เพราะทุกการเคลื่อนไหวจะส่งผลต่ออนาคตของประเทศในระยะยาวเลย คำถามสำคัญมันเลยย้อนกลับมาว่า ประเทศไทยพร้อมแค่ไหนสำหรับบทบาทใหม่นี้
ครับผม
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่า ประเทศไทยกำลังเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ จากผู้ผลิตสินค้าเกษตร สู่การเป็นหนึ่งในศูนย์กลางยุทธศาสตร์ด้านอาหารของโลก
ครับ
ซึ่งเป็นบทบาทที่มาพร้อมทั้งโอกาสและแรงกดดันมหาศาลจริง ๆ
และสุดท้ายนี้ครับ อาจจะมีประเด็นที่น่าชวนให้ขบคิดต่อไปก็คือ ในเกมที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ ประเทศไทยมีทางเลือกที่จะไม่เข้าร่วมหรือเปล่า
อืม
หรือการที่เราถูกดึงเข้ามาเป็นผู้เล่นคนสำคัญ มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว และคำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เราจะใช้จังหวะนี้อย่างไร ไม่ใช่แค่เพื่อเอาตัวรอดจากแรงกดดัน แต่เพื่อสร้างความมั่นคงและกำหนดอนาคตของประเทศด้วยตัวเราเอง โดยไม่กลายเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในเกมของมหาอำนาจ